มาซาล่า จายก็คือจายแบบจายเครื่องเทศแบบอินเดีย จายก็คือชา มาซาล่าแปลว่าเครื่องเทศ
เป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมชีวิตของคนอินเดียเลยนะครับ
เขาก็กินแล้วก็สุขภาพดี เป็นไข้เป็นหวัดไม่มี
มาซาล่า จายก็คือชานมที่ใส่เครื่องเทศ ชาอินเดียที่เขามาชงมาซาล่าจายเนี่ยนะครับ เป็น black tea ชาดำก็คือชาที่ผ่านกระบวนการการหมัก แล้วก็จะมีรสฝาด นะเนื่องจากผ่านกระบวนการหมักมา ชาจายเนี่ยคือต้องต้องใช้ชาที่เป็นแบบว่าจะเรียกว่าชาผงหรืออะไรก็ไม่เชิงนะเป็นชาที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ซี ที ซี คือ cut tear and curl คือ curl คือคือม้วน เพราะว่าชาแบบนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถละลายรสออกมาจากตัวเขาเนี่ยได้เร็ว คำว่าวาระเนี่ยนะฮะก็จะแปลว่า master ชัยวาระนี่ก็คือ tea master นั่นเองแหละคือคนที่มีความชำนาญในการชงชา อาชีพชัยวาระเนี่ยเป็นอาชีพที่แพร่หลายมาก ร้านชงชาของชัยวาระเนี่ยไม่จำเป็นว่าโอ้โหจะต้องเป็นร้านรวงอย่างดีนะไม่ใช่
ถ้าถามถึงน้ำชาอย่างที่เมื่อกี้บอกครับว่าหาได้ทุกที่แล้วก็ไปตรงไหนก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกัน
I am Mister Shiva Shiv Kumar Gaur เจ้าของ ที่นี่บาสมติลิมิเต็ด อินเดียคนชอบกินชา บางคนกินทุกวัน ไอ้ฝรั่งเมื่อกี้เห็นไหมฝรั่งมันกินทุกวัน กินวันละสามแก้ว เขาบอกว่าชาต้มอร่อย แค่นั้นแหละ
โดยส่วนใหญ่อาหารอินเดียนะครับ ค่อนข้างจะหนักอยู่แล้ว หลังจากเสร็จสิ้นในการทานอาหาร ก็จะตามด้วยขนมหวาน แล้วก็ตบท้ายด้วยมาซาลาชีส
ก็รสชาติมัน เผ็ดนิดๆหน่อย ไม่ใช่แบบเผ็ดมากๆ ขิงอ่ะเผ็ดอยู่แล้ว ไอ้กระมอนมันไม่เผ็ดเออไม่เผ็ดแต่หอม
มันขึ้นอยู่กับหนึ่งเครื่องเทศที่คุณใส่เข้าไปนะครับสองไอ้นมที่คุณใช้ต้มเนี่ยมันเป็นนมที่มีไขมันสูงเนี่ยสักขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปทานเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะร้านไหนจะชงกันยังไงใส่เครื่องเทศมากน้อยใส่ นมที่แบบว่ามีความสดมีมีไขมันสูงอะไรเนี่ยสักขนาดไหน
ถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนย้อนกลับไปเนี่ยก็จะเป็นใบชาแล้วก็นมน้ำตาลน้ำจบ แต่ว่ามีในส่วนของมาซาล่าเพิ่มขึ้นมา ก็เลยมาโชว์กันในเรื่องของมาซาล่าว่าได้มากน้อยขนาดไหน
ขิงประมาณใช้สิบกิโล วันละสิบกิโล
วันหนึ่งขายกี่แก้วได้
โอ้โหนำไม่ได้ห้าสิบกิโลนมอ่ะ
ถ้าพูดถึงทางเหนือเนี่ยนะ เขาจะใส่เม็ด cardamom เม็ดไอเทียนข้าวเปลือก แล้วก็อบเชย นะแล้วมาทางนี้ทางตะวันออกทางนี้หน่อยมันส่วนมากก็จะใช้ cardamom ทางใต้ก็จะใช้ cardamom บอมเบย์นี่ก็จะใช้ cardamom เยอะนะแต่ว่าทางเหนือเขาจะสองสามอย่างผสม คือเราจะเอายี่หร่าหวานก็ได้ แล้วก็เอาก้านพลูก็ได้กระวานเทศก็ได้ อบเชยก็ได้ ถ้าจะให้ครบสูตร
ครับผมพูดไม่ได้ร้านอื่นมันเขาต้มแบบไหนมันมีหลายแบบสูตรของพี่กับสูตรของผมไม่เหมือนกันมาซาลาตีอะ
มาซาล่าจายสูตรของผมเนี่ยนะครับผ่านการทดลองมาในที่สุดก็ก็พบว่าเครื่องเทศที่ที่ขาดไม่ได้ ก็คือ ขิงแก่ แล้วก็ลูกกระวานเขียว นะครับ green cardamom สูตรของผมเนี่ยเวลาใช้เครื่องเทศสองตัวเนี่ยนะเราจะเอามาโขลกโขลกเพื่อที่จะให้เวลาลงไปต้มเนี่ยนะรสชาติขิงจะได้นะจะได้ละลายออกได้ง่าย ส่วนลูกกระวานเขียวเนี่ยเวลาเราโขลกเนี่ยเปลือกมันก็จะ ปริแตกออกมา
อิไลชี สองเม็ดแล้วก็ ginger ขิงอะ ต้มแล้วก็ใส่
เราก็ใช้ของอินเดียอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นจะเป็นลูกกระวานเอยหรือว่าอะไรพวกนี้ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีเป็นรูปสำเร็จรูปแล้วที่แบบมันจะเป็นคล้ายๆหัวเชื้อนะครับ แค่ผสมเข้าไปเท่านั้นเองก็จะเกิดกลิ่นและก็รสหน่อยๆ ของมาซาล่าครับ
การใช้ลูกกระวานเขียวโขลกเนี่ยบางคนก็เอาทั้งเปลือกและเอาทั้งเม็ดซึ่งเป็นเม็ดดำๆที่อยู่ภายใต้เปลือกนั่นนะครับแต่ว่าบางคนก็จะเอาแต่เฉพาะไอ้ไอ้เมล็ดดำๆที่ที่อยู่ในลูกกระวานเนี่ยนะครับเอามาใช้
แล้วอาจารย์ทำแบบไหนคะ
ผมก็ทำบางทีก็ทำทั้งสองแบบ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ทำไปทำมาบางทีก็เอ้ามันขี้เกียจบ้างหรืออะไรเนี่ยก็ ก็แบบว่านะก็ลงไปทั้งสองอย่างเลยก็มีนะครับเออมันก็ได้ความหอมของมันในในอีกลักษณะหนึ่งเหมือนกัน เราก็ต้มน้ำต้มน้ำเนี่ยแล้วน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดแล้วก็เอาขิงที่โขลกไว้แล้ว ลูกกระวานที่เราที่เราโขลกไว้แล้วเนี่ยลงไปต้ม ต้มแบบจนกระทั่งมันเดือดแล้วก็หอมพอหอมเสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่นมเราก็ใช้อัตราส่วนง่ายๆว่าน้ำหนึ่งส่วนนมหนึ่งส่วน ความมันของมันเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะพอสมควรซึ่งถ้าเป็นในสมัยก่อนนู้นน่ะนมที่เขาใช้เนี่ยมักจะเป็นนมควาย
อันนี้เป็นนมสดนะครับ
ถ้าที่อินเดียเขากินเป็นนมควายปะ
กินครับ
แล้วนมควายรสชาติแตกต่างจากนม
แตกต่างกัน นมวัวมันบางหน่อย นมควายมันหนาหน่อยแค่นั้น ก็เหมือนกันนม
เราเอานมเมจิก็ได้ จืดนะ หรือนมคนอินเดียขาย เอามาต้ม พอไอมันขึ้นใช่ไหมไอชามันไอนมมันขึ้น เอาใบชาใส่
อีกประการหนึ่งก็คือชาใส่ไปเท่าไหร่เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะผมก็จะใส่ไปสักประมาณหนึ่งช้อนนะฮะหนึ่งช้อนครึ่งนะช้อนในที่นี้เนี่ยเป็นช้อนที่เขาใช้ใช้ตวงตวงกาแฟนะ เคยเห็นไหมช้อนช้อนที่เขาใช้ตวงกาแฟเนี่ยมันจะเป็นเป็นหลุมกลมๆบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะเข้มหน่อยนะฮะก็อาจจะใส่มากกว่านั้น ไอชาสำหรับชงมาซาล่า จายเนี่ยนะครับมีวางขายในประเทศไทยที่ง่ายๆสุดคือแถวย่านพาหุรัดเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขตที่ มีร้านรวงของคนอินเดียนะหรือคนไทยเชื้อสายอินเดียเนี่ยอยู่ อยู่เยอะถ้าไม่แน่ใจจะไปถามหายี่ห้อเนี่ยนะเท่าที่ผมรู้จักหรือเคยใช้มาก็มี ชายี่ห้อ Red Label กล่องสีแดงๆต่อมาตอนหลังก็มีการใช้อีกยี่ห้อหนึ่งขึ้นมาคือยี่ห้อว่าทาท่าที
ผมใช้ตาตาตีตลอด แต่ร้านอื่นมันใช้คนละแบบผมไม่รู้อะร้านนี้ต้อง อันเดียวทาตาตี
รสชาติก็อาจจะมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง หลังจากใส่ชาลงไปในหม้อแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะตามไปด้วยน้ำตาลเลยน้ำตาลเนี่ยก็ใส่มากน้อยหรืออะไรมันก็แล้วแต่เราต้องการหวานสักขนาดไหนนะครับน้ำตาลที่ใส่เนี่ยเป็นน้ำตาลน้ำตาลอ้อยนะครับ อันนี้ก็เดือดแล้วเราจะเริ่มเริ่มชัก ตักขึ้นตักขึ้นนะตักขึ้นแล้วก็เทลงตักขึ้นแล้วก็เทลงการที่เราทำงั้นเป็นการระบายความร้อนชาจะไม่เดือดจนกระทั่งแบบว่าล้นออกมา
เพราะเวลาปล่อยเวลามันเดือดใช่ไหมมันจะล้นหม้อ เราก็ยกขึ้น แล้วก็ปล่อยวางอีกสักสองสามครั้งชากับพวกเครื่องเทศมันจะเข้ากัน
การที่ชาเดือดอยู่พักใหญ่เนี่ย ทำให้นมเนี่ยมีความข้นมากขึ้นมีความมันมากขึ้นเสร็จแล้วก็เอาที่กรองชาเทชาผ่านที่กรอง จากนั้นเราก็สามารถที่จะเสิร์ฟได้เลย
มาซาล่าจายคนอินเดียนะครับนิยมดื่มเวลาร้อนๆเลย แล้วก็ในระหว่างที่เป่านะครับจะมีกลิ่นไอของมาซาล่าขึ้นเนี่ยอันนั้นคือเสน่ห์หลังจากที่ดื่มแล้วนะครับจะเหมือนกับจะมีกลิ่นติดลิ้นอยู่ซึ่งซึ่งมันได้รสชาติของความหอมและความอร่อย อยู่ในตัวเอง
ชาร้อนอันเนี้ยนะครับ มันแตกต่างจาก ไอ้ชาร้อนโดยทั่วไป ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่สำคัญเสน่ห์ที่สำคัญอยู่ที่เนี้ยความหอมเครื่องเทศ และความมันของ ไอ้ของชาถ้าแขกมาที่บ้านนี่ก็เขาจะต้องชงรับแขก
ชงรับแขกไหมคะแขกเต็มเลย
อ๋อเดี๋ยวชงเดี๋ยวชงให้ทานถ้าไม่ชงให้ทานเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะผิดหวัง <laughs>